นี่น้องแนทก็ได้ทอดทางเปีนสันนีเหรอหนุ่มเล่ดอันนี้จะเป็นมามาได้เศร้ากละมาใชนี่ยมาถึงเรือนอ๋อมาถงเพือนอ๋ออาะสังลีเห็นยังนี่ฝนเคลือนยังไม่แล้วอยู่ชั่วโมงเลยเราะว่ คนเนี่ยอะได้มา ตนี้ก็สทำการติดตั้งยุบลอยเนาะยป็นลายยิงหลายดุดน้หายหนูสบายกว่าแถวเมืองกรุงเนิดหนึ่งพูดว้ายประเดยนา็ดักนิดนึะสเหนนรับเห็นเขามาถึงงูปลาเนิะหล้ายคนกันนะ

นี่เนี่ยพี่น้นองหล่อไปจนสุดเนาะพี่น้องไอ้บุมีบอได้นั่นโหสิโกล่ะพี่น้องเอ้เดี๋ยวไปรุ่นกันเนาะว่ามีปลาหรือบุมีปลาเนาะพี่นออ้องเ้อ๋อ,อเราเห็ดอาหารเป็นอย่างเดียวเนาะงูปลาก็เป็นเนาะพี่น้องเลยเด้ดิเด้ดิเด้เข้าใจเเออ ทีมง,งานลงงมลายเน <laughs> าะพี่น้องเลยยันปลาตื่นเนาะพี่น้องถ้าลงลายกวนี้ก็ได้นี่ปล่อยให้เบาแกเสืองมเนาะเสือเบาแกเสือกอลังอะไรคือเขาไม่ได้เป็นมากก็ยังไล่มังุ่งปองงุ่งปลาพี่น้องเลยว่าในแฟนกระบดมาเมื่อวานนี้ก็ได้เป็นค่าสักเสือพงศ์สิภาโอ้ก็ได้ไลยเติอพี่น้องโอ้ปลาขอมาดูอีกปลาขอมบบนี้งมอยู่ในหุ่ยแถวป่านะพี่น้องเนาะ สสิสสมาที่นี่ครับน,น้องแนทกัสิขคอโตปิดคลิปซัมเน่แนพี่นอ้องไปตามคลิปตอบต่อ,ตอไปเด้อพี่น้องไกใเด้อที่เขามาเบพงกันครับพี่น้อง